สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ช่างตั้มก็มาดูนะคะนี่ แกก็มาช่วยสอดส่อง
เมื่อวานนี้ก็ฝนตกเนาะ ทำงาน ว่าว่านะ ลงเลยครับ เจ้าอยู่นะครับ งานนะครับ การเลื่อนนะครับ
โอ้
เอฟ ซี
ขึ้นแล้วบ่ขึ้นนี่ดึงใส่กันตะ
ช่างตั้มก็มาสอดส่องนะคะนี่
ครับมาดู
ขอบคุณนะคะที่มาสอดส่องดูแล <laughs>
มาดูว่าไปไหนแล้วนะ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงเนาะไม่ใหญ่
ตกค่ะก็ลำบากในฝนตกนี่แหละ
เมื่อคืนนี้เขาทำอะไรที่ดินด้านในหรือเปล่าของไม่ใหญ่
เขาเขาทำนี่แหละค่ะนี่
โอ้มี
ใส่กระจกเรียบร้อย
โอ้ทำกระจกเรียบร้อยเนาะ
เอาเอาเอาไม้นี่ครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้า
มันสิบ่ติดนี่บ่
นี่มันติดไว้ห้องนี่
เออ ติดไม้ห้องดิ
ใหญ่ก็เผยแล้วนะครับพี่
มันมันมันบ่เป็นล่างเด้
มีกระจกนะครับ
นึกออกว่ามันติดเสาติด
ติดกระจกเร็วอยู่ตอนนี้คือเพื่อนก็เอาเสามาอยู่ค่ะ
ขาร่องอ่ะ
เอาเสามาเนาะเสาปูนหน่อยไม่ใหญ่
ห้องมันก่อน
เสาปูนค่ะต่อ
โอ้นี่นะครับเสาปูนด้วยนะครับ เสาปูนมาต่อกับไม้นะครับ เอฟ ซี
เพื่อป้องกันปลวกด้วยค่ะถ้าใส่เสาปูนถ้าเราตั้งแบบนี้ปลวกกินหมด
ครับแม่นนะครับก็ ครับ ปวกจะกินหมดต้องรักษาดีๆนะบ้านไม้นี่
ใช่ค่ะ
อืม
ขนาดที่บ้านก็ขึ้นแล้วนะ
โอ้ขนาดเสาปูนมันก็เลียขึ้นได้ปวงนะ
ขึ้นถ้าเราไม่ดูแลดีน่ะ
ถ้าเป็นไม้ยางโอ้ยหอม
มันหอมเด้
หอมปั๊มปานข้าวเมา
หอมปานข้าวเหมาข้าวเหมายังมาป้านบ่ <laughs>
ข้าวเมายังบ่ป้านเนาะอืม
คุณต้อยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้คุณพอลลี่อยู่เพิ่นสนับสนุน กล้วยฉาบบอก
กล้วยกล้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวนะพ่อกำลังมาอยู่ยังไม่ได้เอาเงินให้สองร้อย
ครับผม
ตาตาตา
ครับก็ทำงานยกอยู่นะที่
ต้องขอบคุณคุณต้อยด้วยนะคะ
ทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะงานงานก็จะหนักเพิ่มขึ้นเพราะว่าฝนตก
ไม่ไม่ใหญ่ เมื่อวานนี้ ตกก็ทำงานลำบากเนาะ ถ้าเรามีพื้นปูนนี่เทพื้นปูนรอนี่มันจะเร็วกว่านี้นะผมว่า
เร็วกว่า
ถ้าไม่ใหญ่เทพื้นปูนรอนี่มันจะเร็วกว่าผมว่านะ
ใช่ แต่ว่าดินมันยังต่ำช่างตั้ม อันนี้นาวลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอาดินเข้าข้างล่างด้วยนะ ดินของเรามันต่ำเกิน
ใส่ดินเข้า
ค่ะ ก็รอช่างตั้มยามแรงคุณละ <laughs>
ยามฝนยามฝนก็วิ่งอยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้
ค่ะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันสูงขนาดไหน
สองวันนี้ก็ได้ไม่ใหญ่ไม่มีปัญหาจัดให้
โอ้ ถ้าอยากได้ดินก็ปรึกษาช่างตั้มวันสองวันนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวให้เขายกดูก่อน
เร็วปัน เร็วปานจรวด
โอ้สั่งได้ปังก๋วยเตี๋ยว
เร็วปานจรวด
ค่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าสูงขนาดไหนเดี๋ยวเราค่อยเอาดินเข้าข้างล่าง
สั่งวันนี้ได้วันนี้
โอ้โหสั่งวันนี้ได้วันนี้นะพ่อช่างตั้มดินเข้าข้างล่างก็ได้
นะให้
แกบอกว่าสั่งวันนี้ได้วันนี้เลยดินน่ะ
อืมสั่งให้
โอ้ยสุดยอดค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวปันจรวด
ไม่มีอะไรที่ช่างตั้มทำไม่ได้ ดินก็มีอิหยังก็มี
อืม เดี๋ยวปันจรวดอยากได้หยังบอกมา
ปรึกษาช่างตั้มได้เลย <laughs> สบายสบาย
ยกรถบอกมา เดี๋ยวตักขึ้นรถให้ นะครับ เอฟ ซี การทำงานนะครับ ก็จะไหลไปตามไม้นี่นะครับ เอฟ ซี
โอ้เพิ่นไปเอามาแล้วเนาะไม้ยาวนี่นะ
ยาวนี่ครับก็จะไหลดึงนะครับ เอฟ ซี ก็จะไหลให้ฝาบ้านนะครับไหลนะครับ ก็จะมีร่อง
ก็แสดงว่าไม้หมดแล้วมั้งเพิ่นก็บ่มีไม้บัดนี้
ปักสมอไว้ได้นะ ด้านบนนะครับ เอฟ ซี มันก็จะดึงร่องนะครับ ให้ไหลไปเลยนะครับ เอฟ ซี บ้านก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ไม่เห็นตอนเย็นเขา
เขาใส่ล้อใส่ก็ไม่ไปมั้งพ่อเพราะว่ามันดินมันฝืดแล้ว
อ้าว
อืมช่างที่เขายกบ้านจริงๆเขาจะมีล้อเลื่อนเลยช่างตั้ม
เอาไม้เอาไม้หนาๆลองอีกทีหนึ่งแล้วก็
อืม
เอาท่อแป๊บเล็กๆหน่อย
อ๋อท่อ
มีแป๊บแป๊บพีซีแป๊บเด็ก
ท่อเหล็กท่อเหล็กเราตัด
แป๊บแป๊บเด็ก
มันก็ไหลไปเลยแล้ว
อืม
แล้วก็ลอง
รองไม้มาเลย
ก็เห็นช่างสมปองทำอยู่
แบบนั้นล่ะ เอาไม้
มันมีแป๊บแป๊บสั้นๆนะนะเอ็นไหลไหล
เออค่ะคือค่ะคือ
ห้าผับบอมี่แป๊บบัดนี้
ดึงก็ไหล มันก็จะไปตักปักสมออยู่ตรงนั้นแล้วก็ลอกดึงก็จะไหลจ้าจ้าไปเลย
ใช่ค่ะหรือแบบลื่นเลย
ลื่นปืดลื่นปืดนะครับพี่ซี
แต่แต่บังเอิญผันบอมี่บอมี่ท่อนี่ล่ะบัดนี้ท่อ พี วี ซี เล็กนะ
เออเขาเฮ็ดมาหลายหลังแล้ว
ก็เลย
อันนี้
อันนี้ก็มีปัญหาดอกก็ทำ
โอ้ยแกก็ทำมาไม่รู้กี่หลังแล้ว
หลายหลังแล้วพี่น้องนะครับพี่ซี
อยู่ห่มใช่ไหม
<laughs>
อืม
มาเขามาโฮม
อันนี้ก็น้ำเต็มแล้วนะครับพี่ซี หลังจากเมื่อคืน
<laughs> แต่ก็เทปูนไว้แล้วล่ะค่ะ
เทเรียบร้อยเนาะ
จ้าเทแล้วอันนี้นะ
อืม อันนี้จะเอาเท่ากับตัวบ้านในบดินเนี่ยตัวใหญ่
ดิน
เท่ากับตัวบ้านในบดินเนี่ย จังว่าดูก่อน
เข้ากับตัวบ้านดูก่อนค่ะ ว่ามันสูงขนาดไหนเสานะ
อืม มันก็เอาขึ้นก็ไม่เยอะเลยเนาะพ่อใหญ่ห้าสิบเซนก็พอแล้ว
ค่ะก็ไม่ค่อยเยอะ
อืม ถ้าเอาเยอะเกินก็ขึ้นยากลำบากอีกบ้าน
แมนมันกับโบงาม
เอาสักสี่สิบห้าสิบเซนก็พอแล้วเทพื้นอีกสิบเซน
ค่ะประมาณนี้ล่ะ
ก็เป็นห้าสิบแล้ว
จ้า
อืม ไม่ยากเรื่องดินนะจัดให้วันนี้ก็ได้
โอ้โห
อืมเดี๋ยว
พ่อว่าไงสร้างตั้งว่าวันนี้ก็จัดให้ได้เลยดิ
เดี๋ยวปันจะหนวด เดี๋ยวปันจะหลวด
<laughs> เรียกปานจรวดค่ะพี่น้อง
น้องกับลูกพี่เขาคุยกันเลย
พ่อก็เอาไปให้แกดูเลย
เขาบอกลูกพี่แล้วว่า
อยู่ทางเพื่อนผมได้เล่านั่นอยู่นี่นี่พ่อนี่
ทั้งวันนะครับ
อันคนนี่อยู่นี่อยู่นี่เล่านะ
ก็บอกพี่แล้วบอกนะก็ค่อนข้างลำบากนะครับคุณผู้ชมนะครับ กับดินฟ้าอากาศพี่น้อง ยกบ้านทั้งรุ่นนะครับ
นี่นะคะ ก็จะไปส่งแล้วค่ะออเดอร์หน่อไม้อัดนะคะ แล้วก็จะออกเดินทางไปเลย
ยัดฝนตกทัน
ใช่ค่ะ
แต่บ่ตกนะมั้งมันนี่
อืมตกไม่ตกก็ไปแล้วนะเพราะว่าเราพร้อมแล้วนะพ่อ
บ่ต้องเอาเข้าหน้ารถ
อ๋อต้องเอาเข้าหน้ารถค่ะเพราะว่ากลัวฝนตกเวลาเราเราเดินทางในระหว่าง การไปค่ะนะคะก็เลยแบบนี้ง่ายดีเพราะว่าแพ็คเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ เอาไปแพ็คที่นู่นป่ะพี่
แพ็คนี่ได้
ห้าโลนะ
ห้าโลก็แพ็คคุ้ม
กับสี่โลป่ะพี่ว่านะ โอ้แพ็คที่นี่ก็ได้เพราะว่าถ้าเราใส่สองสองกล่องเนาะ เดี๋ยวดูก่อน
มันใส่หน่อไม้กระปุกคนเลย
อ๋อเดี๋ยวจะไปเอาหน่อไม้ดองอีกด้วย อ๋อ ได้ได้ เพื่อนสั่งหน่อไม้ดองด้วยนะคะก็จัดให้นะคะตาม เอฟ ซี ต้องการว่าต้องการอะไรแต่ว่ากอยแห้งยังไม่ได้เด้อค่ะ
คนละคน
นั่นแหละว่าพูดถึงก็จะมี เอฟ ซี สั่งกอยแห้งด้วย ก็ยังไม่มีเดี๋ยวหาอยู่ค่ะตอนนี้น่ะถ้ามีแล้วก็ค่อยบอกกันส่งไปพร้อมหน่อไม้นะคะ แล้ว เอฟ ซี บางคนบางท่านก็สั่งหมักเม่าด้วย
ยังบ่สุกอีก
ค่ะหมักเม่าก็ยังไม่สุกเท่าไหร่ถ้ามันสุกก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็ถ้าใครเห็ดก็วันนี้ยังไม่มีใครมาขายนะพ่อ ก็มี เอฟ ซี สั่งเห็ดก่อเห็ดแดงด้วยนะค่ะแต่ว่าเห็ดไม่มีถ้ามีก็จะเอามาล้างให้ เห็นเพื่อนพ่อบอกว่าเห็ดเห็ดโคนออกบ่ แต่รอว่าออกเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปหากันค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ก็คงจะพร้อมเดินทางไปส่งแล้วนะคะวันนี้ วันนี้แม่ค้าบอกว่าพักเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งออเดอร์ใหม่นะคะหนึ่งร้อยโล เดี๋ยวเราก็จะมาอัดนะคะส่งให้เพื่อนนะคะ นี่นะคะคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ